ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อเสื้อที่หอมสดชื่นตลอดวัน ลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลนะครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเพื่อความรักความสามัคคีในชุมชนองค์กรและมีความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคมรวมทั้งเพื่อเป็นถนนที่สวยงามติดตาตรึงใจส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นโดยนายสมศักดิ์คงวิเศษประธานองค์การโลกสีเขียวจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะร่วมกับนายชำนาญสีฆ้องนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่านายสินชัยสำเภากำนันตำบลนาป่าผู้ใหญ่บ้านตำบลนาป่าทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาป่าชาวบ้านและอสมตำบลนาป่าร่วมกิจกรรมโดยดำเนินการปลูกต้นไม้สองข้างทางตั้งแต่สามแยกปากน้ำจนถึงทางขึ้นน้ำตกตาดหมอกระยะทาง สิบ กิโลเมตรโดยใช้ต้นไม้จำนวน สามพัน ต้นรวมทั้งได้มีการแจกพันไม้ให้กับชาวบ้านส่วนหนึ่งนำไปปลูกเพิ่มเติม